จ้าความคืบหน้าตอนไหนเดี๋ยวสิโทรบอกเด้อ
นี่แหละ ก็ให้ดีใจกันไว้
ขอบคุณค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
คันมีข่าวสาร คืบหน้าจังใดครับ ทีนี้มาประชุมวันนี้ก็บ่แม่นว่า ที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่เก่าอยู่ไหม มันเกี่ยวเรื่องการพัฒนาแหล่งน้ำของเฮาพร้อม ฟังแล้วบ้านเฮาอ่ะ
โอ้ยหน้าแดงหน้าดำหมดเลย
ต่อจากบ้านหลังนั้น
ใหญ่ม่อน โอ้มาดุง มาดุงกับเขาแล้วพอละเออ
วางสิ
มาเบิ่งอะไร
รับรู้เรื่องสภาพ ที่สาธารณะของเรา ว่ามันเป็นพื้นที่อย่างนี้ ในเมื่อรุ่นก่อนๆนั้นนะพื้นที่ตรงนี้อาจจะมากกว่านี้แต่ในมาในปัจจุบันในยุคของเราเนี่ย โดยที่มีการปล่อยปละละเลยมีการบุกรุกขึ้นมาเรื่อยอะไรต่ออะไรก็ไม่ทราบได้นะ มันก็จะเหลือ พื้นที่แค่เนี้ยที่ผมทำถนนเนี่ย แล้วจะมีการจัดแบ่งโซนเนี้ยโซนเนี้ย เนี่ยถนนเส้นเนี้ยผมจะแบ่งที่ ปศุสัตว์ คือสัตว์ใหญ่อย่างโคกระบืออะไรอย่างเงี้ยส่วน B2 ก็จะเป็นพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสุกรอะไรไปส่วน A2 นี่ก็จะเป็นแปลงพืชผัก ปลอดสารพิษ ส่วน A2 ที่ว่าติดA1 ที่ว่าติดถนนอยู่ฝั่งโน้นผมต้องการที่จะสร้างร้านค้าชุมนี้แล้วเขาว่าให้กันเป็นถนนแล้วเนี่ยผมมาขอตรงนี้เขาไม่ให้ เขาบอกว่าที่ของคุณสุดตรงไหนก็คือเอาตรงนั้นทีนี้ผมพูดกับ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อยากจะปรึกษา ทางชาวบ้านด้วยไง เราขอตรงนี้เขาไม่ได้เขาบอกว่าที่ของคุณสุดตรงไหนเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้เขาถมหนองสระให้เรา
แนว แล้วที่เขาถึงไหน หลักเขตเขาถึงไหน
เขาว่าหลักเขตเขาอยู่นี่
นี่หลักเขตตัวนี้
ครับแต่อัน
อะไรต้องไปขอมา
ทีนี้ถ้ายิงตรงไปนะยิงตรงไปจนถึงอันฐานะเราแน่นอน เมื่อผมขอตรงนี้ไม่ได้เขาไม่ให้ความร่วมมือผมก็ไม่ได้ว่าเพราะฉะนั้นคุณต้องถมสระให้ผมผมบอกผู้ใหญ่บ้านให้บอกละ พวกเจ้าว่างได
ขอขึ้นขอขึ้น
เขาตรงนั้นเขาไม่ให้เราจะถมตรงนี้หน่อยเดียวเราก็เป็นทาง ครับเขาบอกว่าแค่
แล้วตรงนี้เขาถึงไหนเนี่ย
ของเขานะที่เขายืนยันบอกว่าเนี่ย
คุณก็แค่นี้
ประมง คือว่าน้ำมันแข็งครับมันขาดน้ำไหล จะเอาน้ำมาเป็นทำนกปลาที่นี่
ไม่ก็ถ้านั่นมันก็ต้องลอกให้มันลึกลงแล้วก็เอาน้ำมา
ครับ โอ้ถิ่มมือถือ
ต้องเอาเลิกลงอีก
4 เมตรตกไปเลย เสือกโลกชั้นที่สองมึงดู
ไป